สวัสดีจ้ายินดีต้อนรับเข้าสู่ Nioh นะครับในตอนที่สองนะครับ เอาละ part ที่แล้วไม่ได้จากลาเลยนะฮะ ด้วยความที่ว่ามีธุระนะฮะเอาละรอบนี้ต้อง โอ้โหมึง อะไรจะเล็งธนูขนาดนั้นเนี่ย โอ้โห หลบธนูหลบยากกว่า Dark Souls เยอะฮะ ธนูหลบยากยาก นะ ถ้าโดนธนูยิงแปลว่าเลิกไม่ดี เออ เออ เอ้ยหลบได้เลิกดีอะคราวนี้ อืม เฮ้ยหลบยากจัง อืม เอาละเอาละ เอาเอาเอา อุ้ยอืม โอ้ ฟันต้องนานรถแค่เนี้ย อุ้ยอุ้ย เฮ้ยหลบยากจัง โอเค stamina มันจะหมดแล้ว โอเค เอ้ย ไอ้ อุ้ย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 เฉียวหน้าไปหน่อยเดียว โอเคโอเค ใจเย็นๆใจเย็นๆ ใจเย็นๆ เฮ้ย stamina ไม่ลดเลยล่ะครับ stamina ลดอยู่ฝั่งเดียวฝั่งมันไม่ลดเลย ไม่ลดจริงๆฮะ โอเคใจเย็นๆ stamina จะหมดแล้วแค่เดินไปเดินมา โอ้ยจะกอดจะกอด อืมดูมันวาง ที่ลด stamina เต็มพื้นเลยฮะ โอเคโอเค อ่า อ่าอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง โอ้ยนี่ไงแบบแม่งโดนอย่างนี้อีกแล้ว โอ้ว้าวว้าวว้าว นิดเดียวนิดเดียว ตุยา ว้าว โอ้ได้ของเต็มเลย หลุดพ้นสักที โอ้ เอาละ warp ออกเดี๋ยวนะเช็คของแป๊บหนึ่ง ได้หอกใหม่ หอกธาตุน้ำนะฮะ โอ้ โอ้ ดาบสีฟ้า โอ้ ถืออันนี้เลย อาวุธสำรองอันสองก็เป็น อืม ก็ยังเป็นอันเก่าแรงกว่า แต่ดาบใหม่โอเคอยู่ฮะ ไม่มีธาตุนะครับแต่ว่า damage เยอะมาก ได้อยู่ได้อยู่ มีธนูใหม่แต่ว่าค่าโจมตีต่ำ โอ้ยใส่แล้วตัวหนัก ถอดหมวกออกได้ไหม ถอดหมวกออกดีกว่า เออ โอเคฮะน้ำหนักอย่าให้เกินเจ็ดสิบน่าจะดีที่สุด ไหวเลยถึงกับไหวเลย
Hmm? Who are you?
คุณเป็นใครอ่ะ
A foreigner? Your skill against Oni is impressive.
ความสามารถของคุณที่สู้กับโอนี้น่าสนใจมาก
As is your skill with English.
มันก็เหมือนอ่าภาษาอังกฤษของคุณนั่นแหละ
My name is
ผมชื่อฮันโซฮาโตริ
Hanzo Hattori. And you are?
แล้วคุณล่ะ
Call me William.
เรียกผมว่าวิล เลียมแล้วกัน
I'm here in pursuit of someone.
ผมมาที่นี่เพื่อตามหาใครบาง คน
An enemy, perhaps?
ศัตรูกันเห รอ
Hunting a person down in a strange land will not be easy.
มาตามล่าผู้คน ที่เมืองแปลกหน้านี่ไม่ไม่ง่ายเลยนะ
If you lend me your strength in fighting Oni,
ถ้า คุณให้ความแข็งแกร่งของคุณ
I will help you in return.
ที่ช่วยสู้โอนี้แล้วก็ผมจะช่วยคุณกลับบ้านแล้วกัน เออเอาก็เอา
Well then.
เอาแล้วนะ โอ้จะสู้เหรอ อ๋อเลี้ยงแมว
Dawn is breaking.
ใกล้เช้าแล้ว แล้วควักแมวทำไม
Come.
มาตามผมมา โอเค mission นี้เคลียร์ไปแล้วได้ของ โอเคมันจะมีตรงนี้เป็น mission ให้เลือกนะครับตรงนี้เป็น ที่ซ้อมมีสี่ map ส่วนตรงนี้อะไรเอ่ย Blacksmith ประตูนี้ไว้ทำอะไรอ๋อไว้ช่วยคนอื่นเหรอเล่นออนไลน์
いらっしゃい。
Reforge โอ้ช่างตีดาบน่ารัก Reforge นี่คือ คือล้าง ล้างเหรอล้าง status ล้างเอฟเฟกต์อาวุธเหรอเพื่ออะไรเนี่ยไม่เข้าใจฮะ ข้ามไปก่อนแล้วกัน
またどうぞ。
ตรงนี้อ๋อ mission level เจ็ดอ๋อเมื่อกี้ที่เคลียร์ mission level ห้าปั๊บปั๊บนี่สิบสอง อ่ะเคลียร์อันนี้ก่อนแล้วกัน อะไรเอ่ยขอของหน่อยแล้วกัน หืม โอเคเพิ่มความแรงของดาบหน่อย โอ้โห มีแต่ของสีม่วง อ่ะลองดูแล้วกันเรียกมาสู้บ้าง เฮ้ยทำไมจิ้มไม่โดน โอ้ดาบสายฟ้า โอ้ โอ้ ชึก ขอของหน่อยได้อะไรบ้างเนี่ย โอ้ได้แต่ชุดอ่ะ ชุดปัจจุบันก็หนักอยู่แล้วนะ อืมอันนี้ออฟดีกว่าฮะ ก็ไม่ฮะ อันนี้ล่ะใส่ปุ๊บหนักปั๊บเลย ไม่ได้อะใส่ไม่ได้ เซ็งเลย นึกว่าจะได้ดาบอะไรอย่างนี้ เอาละทำ mission ดีกว่าฮะ มีประตูหมอกด้วยแหละ โอเค โอ้มีหลังเข้า อือหือ โอ้กาดตกกาดแตก โอ้ โอ้โอ้โอ้ อือหือ ยาหมดอีกแล้วครับท่าน โอ้ย โอเคเหลือตัวเดียวละ ฟันแล้วมันไม่ค่อยสะดุ้งครับอุ้ยอุ้ยเกือบไป โอ้ยาหมด โอ้ โอเค โอเค ตัวหอก ยาหมดจริงๆด้วย ยาหมดจริงๆด้วย โอ้โหมันเดินอ้อมต้นไม้ด้วยอ่ะไม่โง่นะ เอ็น พี ซี เพลงก็ตื่นเต้นด้วย พวกผีดิบพวกนี้มันไม่มี stamina ขี้โกงอ่ะ ปั๊บปั๊บปั๊บ อุ้ยอุ้ย elixir ยา โอเคโอเคตรงนี้ละ อือหือ อู้ บู ใจเย็นใจเย็น ว้าเย้ มีอะไรออกมาอีกโอ้ผ่านแล้ว มีอะไรใหม่ๆบ้าง โอ้หอกสีม่วงอ๋อได้มีแล้วมันต้อง โอเคเรียงตามแบบอาวุธ หอกที่ถืออยู่ก็แรงสุดแล้วฮะ มีธาตุน้ำบวกสิบสี่เหรอน่าจะดีกว่านะ โอเค ลองถือหอกบ้าง โอ้ อ่าหอกธาตุน้ำ เจ๋ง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  ระยะไกลอยู่ อืมได้ยินเสียงได้ยินเสียง เฮ้ยหอกดีเนี่ย โอ้โอ โอ้โอ เอ้าจะ ไปไหนละตัวใหญ่ไปไหน เอ้าอยู่บนนั้นเอง เฮ้ยอืม เจ๋งไปเลย หมดยัง อ๋อหมดแล้ว มี ไหนทางไปต่ออ๋อตรงนู้น อัพ skill หอกสิครับแบบนี้ อ๋อไหนลองดูสิ อืม อ๋อข้าม เหมือนว่าหอกน้ำจะจิ้มแล้วศัตรู โอ้โห ศัตรูมันจะ เอาเอา ศัตรูมันจะอ่อนแรงไวนะ stamina ยุบไว โอ้ย โอ้ โอ้ ว้าว โอ้ stamina จะหมด ทำไมหอกเป็นธาตุไฟ โอ้ โอ้ย อย่าพึ่ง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  โอ้กินยาหน้าด้าน โอ้โห ขอเวลากินยาแป๊บ แป๊บ โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้ แป๊บ โอ้ โอ้ย เหนื่อยเหนื่อย โอ้ โอ้โหเกือบไป เล็งตัวนี้ก่อนตัวนี้จะตายแล้ว เฮ้ยออกแรงอีกแล้ว ยาหมดแล้วจ้า โอเคโอเคตัวตัวแล้ว อืม เฮ้ยอุ้ยเกือบโดนกอด โอเคโอ้ พวกตัวใหญ่ๆนี่พอ stamina หมดแล้วมันจะ เวลาจิ้มแล้วมันจะแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันจะกระตุกอะครับ ไป โอเค ต่อไปก็อันนี้ฮะ